สวัสดีค่ะ พบกันอีกกับ Chu Thai UK วันนี้เราจะมาชวนทำน้ำมะเขือเทศปั่น 100% ทานเพื่อสุขภาพกันค่ะ มะเขือเทศเราก็นำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนค่ะ จากนั้นเราก็นำมะเขือเทศมาผ่าค่ะ วันนี้เราจะผ่าเป็น4ส่วนค่ะ เพื่อสะดวกในการปั่นค่ะ จากนั้นเราก็นำมะเขือเทศลงใส่โถปั่นเลยค่ะ เราจะหยอดน้ำต้มสุกแล้วลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อที่ว่าพอให้เครื่องเนี่ยปั่นไปค่ะ ถ้าเราไม่หยอดน้ำก็ปั่นไม่ไปค่ะ ได้แล้วเราก็นำมาใส่กระชอนกรองเอากากและเม็ดออกก่อนค่ะ เพราะว่าเครื่องปั่นของเราเนี่ยเป็นเครื่องปั่นแบบธรรมดา ไม่ได้แยกกากและเม็ดออกให้ค่ะ เพียงเท่านี้ก็ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำมะเขือเทศปั่น 100% ค่ะ เราไม่ใส่เกลือ ไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็ไม่ใส่น้ำเชื่อมใดๆทั้งสิ้นค่ะ เรามาทำทานกันสดๆเลยค่ะ ประโยชน์ของน้ำมะเขือเทศปั่นก็มีมากมายค่ะ เช่นช่วยบำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื้นสดใส ไม่แห้งกร้าน แล้วก็ช่วยเพิ่มความสดชื่นให้แก่ร่างกายด้วยค่ะ แล้วยังช่วยบำรุงสายตาเพราะว่ามีส่วนของวิตามิน A เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ